สวัสดีครับสวัสดีสมาชิกชมรมเครื่องเสียงกลางแจ้งทุกท่านนะครับวันนี้ก็พาทุกท่านพบกับการรีวิวสินค้าจากร้านแสงจันทร์ซาวด์สตูดิโออำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์เช่นเคยนะครับ สำหรับท่านที่เข้ามารับชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้กับทางช่องของเราด้วยและถ้าหากท่านไม่อยากพลาดในคลิปวิดีโอใหม่ๆสินค้าใหม่ๆรับชมได้ก่อนใครก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไปด้วยนะครับ มาวันนี้พามาชมเป็นpower amp มือ2นะครับสวยๆอีกหนึ่งตัวนะครับตัวนี้จากแบรนด์ M.K.Len นะครับนี่ M.K.Len รุ่น D-250 นะครับตัวนี้เป็น class D นะ เป็น class D 2 Channel นะครับตัวนี้เล่น15นิ้วข้างละ2สบายเลยนะครับ15นิ้วข้างละ2 18นิ้วก็พอเล่นได้นะครับตัวนี้เป็น class D นะ นี่นะครับเป็น class D นะครับหม้อแปลงนะครับเป็นหม้อแปลงกลมนะครับหม้อแปลงกลม class D นะครับ ข้างในก็คล้ายๆทาดาปู8นะครับทาดาปู8คล้ายๆกันนะครับ นี่นะครับ เป็น class D หม้อแปลงเหมือนกันนะครับ ข้างในก็ ดูเอานะครับสวยๆนะครับดูเอานะครับดูไปด้วยกันนี่แหละนะครับ ด้านหลัง ช่องต่อลำโพงนะครับมีให้เป็น speakon นะครับขั้วดำแดงก็มีอยู่ตรงนี้นะครับขั้วดำแดงก็มีช่องต่อสัญญาณ input ก็เป็น XLR ครับ XLR มีปุ่มกดตัวนี้เป็นปุ่มกดสำหรับ mono stereo นะครับนี่เป็นกดเข้าไป นะครับแล้วก็เป็นสวิตช์ นะครับ sensitivity นะครับก็เลื่อนมาซ้ายสุดนะ ก็แค่นี้นะครับ มีแค่นี้แหละนะครับ15นิ้วข้างละ2 18นิ้วข้างละ2นะครับ18นิ้วข้างละ2พอเล่นได้นะครับไม่ได้ถือว่าอิ่มเพราะว่าตัวนี้ราคาอยู่ที่ 4,500 บาทเท่านั้นนะครับเป็นราคาสบายนะครับถ้าไปเอาไปขับ18นิ้วฟังที่บ้านก็เล่นได้อยู่นะครับถ้าเอาไปออกการออกงานก็แนะนำสัก 6-7 พันขึ้นไปนะครับ อย่างน้อยๆก็ 6-7 พันขึ้นไปนะครับได้ตัวละหมื่นกว่ายิ่งดีนะครับถ้าเอาไปออกงานรับจ้างรับงานนะครับอันนี้สำหรับถ้าจะไปขับ18นิ้วก็สำหรับคนที่ฟังในบ้านกันแล้วกันนะคนที่ฟังอยู่บ้านเปิดเพลงเพราะๆเบาๆฟังที่บ้านแล้วกันนะครับ ก็เล่นได้อยู่สบายมากนะครับถ้าขับ15 12นะครับถ้าเอาไปใช้ออกการออกงานรับการรับงานรับจ้างนะก็ขับ15นิ้ว12นิ้วดีกว่านะครับตัวนี้ข้างละ2นะครับ แนะนำที่ข้างละ2เล่นได้สบายเลยนะครับ15นิ้ว12นิ้วนะครับ นี่นะครับตามนี้นะครับพาชมด้านในด้านหน้าด้านหลังหมดแล้วนะครับ นี่นะครับมีแจ็คอะไรบ้างต่ออะไรบ้างนะครับมี อะไรให้ใช้งานบ้างนะครับ นะครับสภาพก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับสภาพก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับเครื่อง 4,500 บาทส่งให้ฟรีแบบโอนนะครับถ้าเก็บปลายทางก็มีค่าบริการเพิ่มเหมือนเดิม สนใจช่องทางการสั่งซื้อนะครับติดต่อนะครับเบอร์โทรโดยตรง 1232278 โทรเข้ามาว่าสนใจ Power Amp M.K.Len นะครับ D250 นะโทรเข้ามาแจ้งว่าอย่างนี้นะครับ สนใจ Power Amp M.K.Len นะครับ ราคา 4,500 บาทนะครับ ส่งให้ฟรีแบบโอน ถ้าเก็บปลายทางถึงจะมีค่าบริการเพิ่มนะ ถ้าโอนก็ส่งให้ฟรีเลยนะครับ เบอร์โทร 0821232278 จะโทรหรือว่าจะ add ไลน์เบอร์นี้ก็ได้นะครับ เบอร์นี้เป็นทั้งเบอร์โทรแล้วก็เบอร์ไลน์นะครับถ้าทาง Facebook ก็เข้าแอป Facebook แล้วก็พิมพ์คำว่าร้านแสงจันทร์ซาวด์สตูดิโอนะครับ อย่าลืมใส่คำว่าร้านด้วยนะโอเคนะครับ ทีนี้ก็มาลองเสียงกันนะครับ Channel A ก็ใส่เป็นกลางแหลม 12 นิ้ว 2 ใบเหมือนเดิม Channel B ก็วันนี้ใส่เป็น 18 นิ้ว 2 ใบนะครับโครงหล่อนะตู้ BV 18 นิ้ว 2 ใบนะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงดูนะครับ ว่าจะแน่นขนาดไหนมา ตัวเดียวครับชุด2คูณ2สบาย แรงอยู่นะ 18 นิ้วข้างละ2ก็แรงอยู่นะครับ อันนี้คือลองให้ชมจริงๆเลยนะครับแต่ว่าท่านที่จะเอาไปออกการออกงานนะครับ18 นิ้วแบบจริงจังออกงานก็ยังไม่แนะนำนะครับเพราะว่าราคาเพียงแค่ 4,500 บาทเท่านั้น แนะนำตัวสัก6-7 พัน 8,000 ขึ้นไปนะครับเป็นอย่างน้อยนะครับได้ตัวละหมื่นกว่าบาทยิ่งดีนะถ้าจะไปออกการออกงานไปขับ sub bass 18 นิ้วออกงานเนาะ แต่ว่าถ้าจะเอาไปฟังที่บ้านนะครับขับ sub bass 18 นิ้วนะครับข้างละ2ฟังที่บ้านเล่นได้หรือขับชุด2คูณ2นะครับตัวเดียวนะครับตัวเดียวนี่นะครับชุด2คูณ2ก็ประมาณนี้ครับเบส2ใบกลาง2ใบนะครับก็เอาข้างหนึ่งขับเบสข้างหนึ่งขับกลางแหลมนะครับตัวเดียวเล่นได้เลยนะครับ 4,500 จบนะครับโอเคนะครับสนใจยังไงก็ติดต่อกันเข้ามาเนาะสนใจ M.K.Len D-250 นะครับโทรเข้ามาแจ้งว่าอย่างนี้เนาะ โอเคนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกยอดไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกความคิดเห็นสำหรับคลิปนี้จากลากันไปเพียงแค่นี้สวัสดีครับ